ดาราการ์ตูน สนับสนุนโดย L'Oreal Total Repair ไฟว์ Hello Good afternoon How are you สวัสดีค่ะ พี่แอนและดาราการ์ตูน พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่กรุงลอนดอนของประเทศอังกฤษนะคะ ก็เลยต้องฟุดฟิตฟอไฟกันสักนิดนึง วันนี้แขกรับเชิญของเราค่ะ คือสาวน้อยน่ารักลูกครึ่งไทยอังกฤษน้องแพทริเซียกู๊ดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่แอน สวัสดีค่ะชาวดาราการ์ตูน 你好，我叫 Patricia Good，我今年十六岁หนูชื่อ Patricia Good ค่ะ แล้วก็หนูอายุ สิบหก ปีค่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะไหนใครบอกว่าน้องแพทเป็นลูกครึ่งอังกฤษ แล้วทำไมถึงพูดจีนสักคล่องขนาดนี้ล่ะคะ
ค่ะก็หนูเป็นลูกครึ่งอังกฤษนะคะ แต่ว่าเรียนภาษาจีนที่โรงเรียนค่ะ so I can speak three languages Thai English and Chinese ค่ะ
โอ้โหเก่งมากเลยน้อง พูดได้ตั้งสามภาษา งั้นพี่แอนต้องพาสาวน้อยคนเก่งคนนี้ทัวร์ดาราการ์ตูนซะหน่อยแล้ว
ค่ะ let's go yay
ด้วยเวทมนต์แห่งดารา พาน้องแพทริเซียกู๊ดเข้าสู่โลกดาราการ์ตูนตอนนี้เลยจ้า
ได้เป็นการ์ตูนแล้วค่ะ ตอน Patricia very good
เดี๋ยวไปซุปเปอร์หาอะไรใส่ตู้เย็นไว้หน่อยดีกว่านะจ๊ะ
ดีค่ะ หนูอยากกินอะไรที่เป็นแป้งอะค่ะ
ได้สิจ๊ะ ของโปรดของลูกนี่นา ขอลายเซ็นด้วยค่ะ อ้าวมากมากยาย่า ขอลายเซ็นด้วยค่ะ ยาย่าเออไม่ใช่แล้วค่ะ
ไม่ใช่แล้วค่ะไม่ใช่ยาย่าค่ะ เฮ้ย ยังไงดีอะ เออไม่ใช่ยาย่าค่ะ ไม่ใช่ยาย่าค่ะ ชื่อแพทริเซียค่ะ
อย่าย่าชัดๆ ขอลายเซ็นหน่อยค่ะ
ยาย่า รอด้วย
หายไปไหนแล้วล่ะเธอ
นั่นสิ อืมใส่แว่นกันแดดแบบนี้คนคงไม่เข้าใจผิดอีกอะเนาะ
หนูก็ว่างั้นแหละค่ะแม่
อย่าเคิร์ฟแบบนั้น นั่นพี่วิกกี้นี่นา
ไม่ใช่แล้วค่ะ
เอาแล้วไปเถอะแพท
เขาไม่ใช่พี่วิกกี้นะคะ หนูคือแพทริเซียค่ะ
พี่วิกกี้ไปไหนคะ คราวนี้คงเดินซื้อของกันได้สบายๆแล้วเนาะ
ใช่ค่ะมามีคงไม่มีใครจำได้แล้วค่ะ
เธอว่าใช่ไหมอ่ะ
โอ้ยแน่เลยอะ
เอมม่าวัตสันแน่ๆเลยอ่ะเราว่า
โอ้ไปขอลายเซ็นกันเถอะเอมม่าเอมม่า
มามีจ๋าเรารีบไปกันเถอะ
เอมม่า
เอมม่า เอมม่าจ๋ารอด้
เกือบไปแล้วนะคะพี่แอน
โหมีคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นคนนู้นคนนี้เต็มไปหมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะพี่แอน ทั้งๆที่แพทว่าแพทเป็นตัวของแพทนะคะ
เอางี้เอางี้ พี่แอนว่าเราลองมาดูกันดีกว่านะคะว่าเหมือนหรือไม่เหมือน
โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้แพทจะมาเป็นพิธีกรดำเนินรายการตามล่าหาแพทริเซียนะคะ เนื่องจากว่ามีคนจำแพทริเซียผิดไปหมดเลยค่ะ ก็เราจะได้มารู้กันว่าใครคือแพทริเซียตัวจริงนะคะ แต่ว่าแพทอาจจะต้องให้พี่แอนช่วย confirm นะคะ เรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้โห เห็นไม่ถนัดเลยอะค่ะตาลายไปหมดแล้วอะค่ะ
โห พี่แอนไหวหรือเปล่าคะเนี่ย
อืมไหวค่ะไหวแต่รูปทุกรูปมันเหมือนกันมากๆเลยนะคะแพทอำพี่หรือเปล่าคะเนี่ย
เปล่านะคะพี่แอน คือแพทอยากจะบอกว่าในสี่รูปนี้นะคะ มีรูปแพทแค่รูปเดียวค่ะ อีกสามรูปมียาย่า มีวิกกี้ แล้วก็มีเอมมาวัตสันค่ะ
อืมเอ๊ะมองยังไงก็เป็นคนคนเดียวกันชัดๆเลยอะ
อ๋อ แพทลืมบอกพี่แอนไปว่ามีการจับเวลาด้วยนะคะ สิบ
อะหุย
เก้าแปดเร็วๆนะคะพี่แอนเร็วๆค่ะ
เออเออ ฮู เออเฮ้ย
เจ็ด
หุย
หก
หุยอันไหนอะอันไหนอะ
ห้า เวลาจะหมดแล้วนะคะพี่แอนเร็วๆสิคะ
เฮ้ย มองอะ
เร็วๆสิคะ
เฮ้ยตาลายเฮ้ยอะไรอะ
หมดเวลาแล้วค่ะพี่แอน
เออขอตอบหมายเลขสี่ค่ะชัวร์ชัวร์แน่นอนพันเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ถูกไหมถูกไหม คำตอบคือ คือ ถูกต้องนะคะ หมายเลขสี่ค่ะ
เย้แอนสยาง
เป็นยังไงบ้างคะพี่แอน เหมือนที่ทุกคนบอกไหมคะ
เหมือนมากๆเลยค่ะเมื่อกี้พี่แอนก็คิดตั้งนาน
ก่อนอื่นน่ะจะหลอกพี่นับดาว ว่าเฉาก๊วยใกล้ตาย เราจะพาพี่ดาวไปที่โกดัง ไม่เอาค่ะพี่ดาวอ่ะนะอย่าใจร้ายสินะพี่ดาวพี่อยู่นี่นะเดี๋ยวน้อยหนามา พี่ดาวนะ เป็นไงบ้างคะพี่แอนกับบทที่แพทได้รับ
เล่นได้สนุกและดูเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะน้องแพท
จะให้ไม่ธรรมชาติได้ไงล่ะคะ เพราะว่าตัวจริงของแพทเหมือนในละครเป๊ะเลยค่ะ
แต่นี่เป็นละครเรื่องแรกด้วยนะคะทำได้เนียนขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ
โห พี่แอนชมเยอะเกินไปนะคะ
อืมแบบนี้พี่แอนว่าเปลี่ยนจากแพทริเซียกู๊ดมาเป็นแพทริเซีย very good ดีกว่านะคะ <laughs> เล่นได้สมบทบาทเข้ามาดูเพราะแพทริเซียเลยนะคะเนี่ยน้องที่เป็นน้อยหน่าชื่ออะไรคะน้องน่ารักจัง โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะพี่แอนว่าการทำอะไรในแบบที่ตัวเองเป็นแล้วคนอื่นก็ชอบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีสุดๆเลยนะคะบางคนใช้เวลาเป็นเดือนๆเป็นปีๆกว่าจะทำได้อย่างน้องแพทอะค่ะ
โห ใช่ค่ะ การที่ตัวเองได้ทำงานที่รักแล้วก็ถนัด แล้วก็มีคนชื่นชมอีก ทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลยค่ะ แต่เรื่องต่อไปนี้ละค่ะ
อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขออุบไว้ช่วงหน้านะคะว่าแพทถอนหายใจเรื่องอะไร
ค่ะ
ดาราการ์ตูนคะเรามาที่นี่กันทำไมอะคะ
ก็พี่แอนอยากรู้ใช่ไหมคะว่าแพทถอนหายใจทำไม
ใช่อยากรู้มากเลยค่ะงั้นแพทช่วยพาพี่แอนไปดูหน่อยนะคะ
ตอนแพทริเซีย very good ตัวเล็กตัวเล็กมาขึ้นรถเร็วเดี๋ยวไปสายนะ
แพททำอะไรน่ะฮะจำบทผิดเหรอ
อ้าวก็หนูได้บทนี้มานี่คะ
อ้าวนี่ไม่มีใครบอกแพทเลยเหรอว่าเปลี่ยนบทเป็นรุ้งอ่ะ
ไม่เป็นไรบทรุ้งพูดน้อย ง่ายแน่ๆเลย
งั้นเดี๋ยวจะให้น้องแพทอ่านบทก่อนสักหน่อยพร้อมแล้วบอกนะครับ
ได้ค่ะ
อ้าวนายแพทลองซ้อมบทให้พี่ฟังสักเที่ยวสิจะได้แม่นๆก่อนเข้าฉาก
เอ่อรุ้งมังคุดลูกแม่จันมังคุด
แพทมังคะไม่ใช่มังคุดราชาศัพท์เขาพูดดูตะกุกตะกักไปเรียนฝึกพูดภาษาไทยมาใหม่ไป อ่าอ่าอ่าจีบให้พี่ดูซิจีบจีบเป็นไหม
เออไม่ได้ค่ะแม่ไม่ให้จีบผู้ชายค่ะ
โอ้โหจีบแบบนี้น่ะรู้จักไหมจีบแบบรำไทยอ่ะนี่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 
จีบแบบนี้หรือเปล่าคะ
เอาละนอกจากต้องไปเรียนภาษาไทยเพิ่มแล้วยังต้องไปเรียนรำเรียนเปียโนเรียนทุกอย่างมาใหม่ให้หมด
มังคุดเฮ้ยมังคะ
เฮ้ยมังคุดที่ไหนกันล่ะคะภาษาชาววังเขาต้องพูดว่ามังคะ
อืมตอนนั้นหนูไม่เข้าใจนะคะพี่แอนหนูก็ยังไม่เข้าใจคำโบราณด้วยซ้ำแต่ตอนนี้พูดคล่องแล้วค่ะ
ถ้างั้นต้องดูกันหน่อยแล้วล่ะค่ะว่าเก่งขึ้นขนาดไหน
โอเคค่ะ
เริ่มที่สำนวนนี้นะคะชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
เจ๋งอ่ะเก่งอ่ะทีนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องพูดไม่ชัดอีกแล้วนะคะ
หืมแต่กว่าแพทจะพูดชัดได้นะคะแพทต้องฝึกหนักมากๆเลยค่ะพี่แอน โอ้ยหมดแรง
แพทเป็นอะไรไปหรือเปล่าลูก ดูไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงเลยอะ
โหก็แพทต้องเรียนเปียโนไปด้วยแล้วก็รำไปด้วยไงคะเหนื่อยมากเลยไม่รู้ว่านิ้วจะกล้ามขึ้นหรือเปล่าคะเนี่ยดูสิ
โอ้โห ฝึกซ้อมหนักเพื่องานขนาดนี้น่าชื่นใจแทนแฟนคลับของแพทจริงๆเลยนะคะว่าแต่ช่วยรำให้พี่แอนดูแบบสดๆได้ไหมคะ
จะดีเหรอคะพี่แอน
ดีสิคะน่านะพี่แอนอยากดูนะอยากดู
งั้นก็ได้ค่ะเพื่อดาราการ์ตูนแพทจัดให้ค่ะ
ว้าวรำสวยเหมือนกันนะคะเนี่ยว่าแต่โปรแกรมที่ฝึกซ้อมยังเหลืออีกอย่างหนึ่งไม่ใช่หรอ
โหใช่ค่ะอันสุดท้ายหนักสุดเลยนะคะ
หนักยังไงล่ะคะ
ไม่ได้หนักที่ตัวแพทเองนะคะแต่หนักที่คนรอบข้างค่ะ มานีมีตากากามีตา ตรัสคือพูดเสด็จคือไป กริ้วคือโกรธ ประชวรคือป่วย ประสูติเกิด ทูล บอก เสวยคือกิน
ใครมาบ่นอะไรตอนดึกๆ
โอ้ยคนจะหลับจะนอนมาตะโกนอะไรตรงนี้เนี่ย
ใส่หูฟังปิดไว้ดีกว่าทีนี้ก็ไม่ได้ยินอะไรแล้ว
อย่างนี้ต้องยกคำว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นให้กับแพทเลยนะคะ
โอ้ขอบคุณค่ะพี่แอน
ว่าแต่ต้องเริ่มท่องตั้งแต่มานีมีนาเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะพี่แอนแพทต้องเริ่มตั้งแต่ต้นแต่แพทไม่เคยท้อเลยนะคะ
เจ๋งไปเลยค่ะคนที่ไม่กลัวการเริ่มต้นที่จะนับหนึ่งใหม่รับรองว่าผลของความพยายามนะคะจะทำให้เป็นคนเก่งมากๆเลยค่ะว่าแต่พี่แอนสงสัยอยู่อย่างหนึ่งทำไมต้องท่องตอนดึกๆด้วยอะคะ
อ๋อก็เพราะตอนกลางวันแพทต้องเรียนรำไทยเรียนเปียโนแล้วก็เรียนพูดอีกนะคะก็เลยไม่มีเวลาต้องมาท่องตอนมืดๆนี่แหละค่ะ
นี่นอกจากเก่งแล้วยังขยันอีกนะคะเนี่ยแล้วมีหนุ่มๆคนไหนมาขายขนมจีบบ้างไหมเอ่ย
พี่แอนอยากรู้จริงๆเหรอคะพี่แอนแคปมาใกล้ๆสิคะเดี๋ยวจะบอกให้
เฮ้นายเคนน้องเขาบอกรักเราน่ะฮ่าฮ่าฮ่า
ปอลอถึงเวลาตกกระป๋องของนายจริงๆแล้วล่ะมากกี้
เอ๊ะทำไมมีแต่รูปนายคู่กับน้องอะไม่มีรูปเราบ้างเลยนายลำเอียงแน่ๆเลยอะ
เฮ้ยนั่นลูกสาวพี่นะจ๊ะจีบใครอะระวังหน่อย
งานเนี้ยต้องมีตีกันแล้วล่ะ
มาสิ รู้สึกว่าคุณจะจองทุกคนเลยนะครับงั้นผมขอนะครับพี่ปีเตอร์
เฮ้จัดการสิเจ้าเด็กยักษ์
พี่มาร์คฟังแล้วอะระวังโดนนะนายบอยเราเล่นนายแน่
มาสิ
โอ้โหเสน่ห์แรงขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
โอ้อย่าแซวสิคะพี่แอนจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกนะคะก็พี่ๆเขาก็อำกันเล่นนะคะ
จริงหรือเปล่าแต่ที่พี่แอนรู้มานะคะว่ามีคนคนหนึ่งที่แพทปลื้มออกมากๆใครนะ
ไม่บอกหรอกค่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะแพทไม่บอกไม่เป็นไรแต่มีคนคนนั้นเนี่ยเขามีเรื่องอยากจะบอก
สวัสดีครับพี่แอนสวัสดีครับน้องแพทริเซียครับผมผมหมากปรินนะครับก็ได้ข่าวมาว่าน้องแพทริเซียปลื้มเหรอครับพี่ก็โอ้ว้าว ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามผลงานของพี่นะจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าพี่ก็ติดตามน้องอยู่เหมือนกันในทั้งใน ไอ จี ทั้งในละครแค้นเสน่หานะครับก็เล่นได้ดีมากครับผมก็หวังว่าจะได้ทำงานร่วมกันนะแพทริเซียโอเคครับ
มามีเดี๋ยวเราไปซื้อขนมฝากคนที่กองดีกว่า
ดีเหมือนกันนะลูกว่าแต่ซื้ออะไรดีนะ
อุ้ยนั่นพี่ชมนี่นะทำไงดีอะเขินอะมามีคะเราเดินไปทางอื่นดีกว่า
อ้าวอะไรกันแพทยังซื้อของไม่เสร็จเลยนะลูก
ไปกันเถอะมามี
เป็นอะไรไปแพทลากหมามีไปไหนเนี่ยฮะแล้วใครเดินตามมาข้างหลังนะฮะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
หนูเป็นอะไรเหรอน้องแพทฮะ
มามี่คะช่วยไปทักพี่ชมแทนหนูทีนะคะ
เออเออลูกชมพู่
ค่ะ
เออถามอะไรดีล่ะลูกฮะ
ถามว่าพี่เขามานานหรือยัง
มานานแล้วแหละจ้าหนู
สักพักแล้วค่ะแล้วน้องแพทล่ะคะ
มามีมามีถามพี่ชมหน่อยว่าทานข้าวหรือยัง
หนูทานข้าวหรือยังจ๊ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
วันนี้พี่ชมถ่ายกี่ฉากคะ
ถ่ายเจ็ดฉากจ้าเราเข้าฉากด้วยกันด้วยนะ
เข้าฉากด้วยกันไม่นะไม่
เอ้าทำไมถึงเขินพี่ชมพู่ล่ะคะ
โอ้ยก็เวลาเราปลื้มใครมากๆเราก็พูดไม่ออกอะค่ะ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองงั้นเอางี้ดีกว่าค่ะเบรกหน้านะคะเราจะมาแอบส่องชีวิตครอบครัวของแพทกันดีกว่าค่ะ
ได้ค่ะไปพักกันก่อนนะคะ
ดาราการ์ตูน
ขอต้อนรับเข้าสู่บ้านแพทเองค่ะ
เราจะมาดูกันนะคะว่าในวันว่างๆครอบครัวสุขสันต์นี้เขาทำอะไรกันบ้าง เอ๊ะอะไรผ่านไปแวบ
ๆน้องหนูเองค่ะชื่อแมทธิว ตอนแพทริเซีย very good
ว้าวว้าวว้าว แพทชักช้าจริงกระโดดลงมาเร็วเข้า
มาแล้วมาแล้ว
เอาแพทรอด้วยสิ
นะ
ว่ายไปพร้อมๆกันเลยมา
ไหวปะเนี่ยแมทธิว ชนะแล้ว
เร็วขึ้น one two three four five
แค่นี้ก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วนะคะ daddy
แม่แพทนี่ไม่ไหวเลย นี่ดู daddy ซะก่อนฟิตเปรี๊ยะเลยเห็นไหม
แล้วนี่ก็คือกิจกรรมที่แพททำกับพ่อนะคะ ส่วนแม่ล่ะคะ
เออแพทเร็วเข้ามามีจะเปิดแล้วนะ
มาแล้วมาแล้ว เอาเลยจ้ามามีแพทพร้อมแล้ว
เออเราต้องตั้งเวลาไว้ก่อนนะลูกเราจะดูกันแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้น
แน่นอนค่ะมามี
มามี แมทธิวก็ซึ้งไปด้วยใช่ไหมเนี่ย แมทธิวหิวข้าวฮะ ฮะ
ไม่มีอะไรกินเลยอ่ะโอ้
มามี
หมามีกับแพทอะโมแต่ดูซีรีส์เกาหลีไม่สนใจเลย
นี่แหละค่ะช่วงเวลาดีๆของแพทกับคุณแม่นะคะ ซึ้งจังเลยค่ะ
สนิทกันมากเลยนะคะเนี่ยครอบครัวนี้มีกิจกรรมทำด้วยกันตลอดเลย
เรียกว่าเป็นครอบครัวกิจกรรมเลยนะคะเวลาว่างๆก็จะหาอะไรทำกันทำให้เราสนิทกันมากขึ้นรักกันมากขึ้นค่ะ
แพททำการบ้านเสร็จหรือยังลูกก่อนจะเล่นหรือจะทำอะไรอ่ะรับผิดชอบการบ้านก่อนนะ
มามีเรียกแล้วค่ะพี่แอนไปก่อนนะคะ
งั้นพี่แอนขอหลบให้น้องแพททำการบ้านก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวเจอกันนะ
กระโดดแอทแท
โอ๊ยแมทธิวกล้าทำพี่เหรอ เรื่องอะไรจะยอมแพ้ นี่แน่นี่แน่ยอมแพ้หรือยังแมทธิวนี่แน่ยอมแพ้ก่อนพูดสิ
ไม่เอาอะไม่แพ้
ยอมแพ้หรือยังแมทธิว
เอะอะโวยวายอะไรกันฮะแพทบิดมือผมอะ
ก็แมทธิวเขามากระโดดทับก่อนนี่
ยังจะเถียงอีกทำการบ้านให้เสร็จเลยนะ
ไงล่ะโดนดุเลย
ทำการบ้านไม่สนุกเลย
ทำไม่ได้ละสิทำได้ก็สนุก
ทำยังไงดีอะแม่โกรธแล้วอะ
เพราะเธอนั่นแหละเอาแต่เล่น
แพทก็เล่นเหมือนกันน่ะ
แมทธิวไปงอแม่เร็ว
ก็เล่นด้วยกันก็ไปง้อด้วยกันสิ
ไม่เอาแพทงอไม่ได้ผลต้องแมทธิวนั่นแหละแม่ถึงจะให้อภัยอ่ะอ่ะเอานี่ไปด้วย
หมามีครับพวกเราขอโทษนะครับ
<laughs> บอกว่าไงต้องใช้แผนนี้
แล้วทำไมแพทถึงไม่ง้อคุณแม่เองล่ะคะ
โหแพทง้อไม่ได้ผลหรอกค่ะต้องแมทธิวเพราะแมทธิวขี้อ้อนค่ะ
รู้ใจคุณแม่สักขนาดนี้แล้วเนี่ยคุณแม่รู้ใจแพทไหมเอ่ย
โอ้โหคุณแม่รู้ใจหนูดีที่สุดเลยค่ะ อืมตัวนี้ก็ดีแต่สีมันสดไปหน่อยอะตัวนี้ก็ชอบนะแต่มันแปลกๆอะ แล้วตัวนี้จะใส่ดูดีไหมอะ
เลือกชุดไม่ถูกเหรอลูก
มามีอะช่วยเลือกหน่อยสินะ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 
นี่เอาตัวนี้เลย
ถูกใจสุดๆเลย มามีไหวไหม
ได้ได้ไม่เป็นไรแค่ต้องดมยาดมนะ
โหมามีไม่น่าลำบากมาด้วยเลยอ่ะ
ได้ได้แค่นี้เองเดี๋ยวหมามีไม่มาเราจะเหงานะสิ
ขอบคุณนะคะหมามี
เป็นยังไงเหนื่อยไหมแพทฮะ
ไม่เหนื่อยค่ะมามีสนุกดีแพทชอบ แพทยังจำบทไม่ได้เลยนะมามี
มามีช่วยต่อบทให้เอาไหม
มามีอ่านคุณหญิงทอแสงนะคะ
ได้ได้ <coughs> เธอเป็นตัวมารในชีวิตฉันคิดแย่งทุกอย่างของฉันโดยเฉพาะพี่ชายเดียว
ลุงไม่เคยแย่งคุณชายเดียวคุณหญิงเข้าใจผิด
โกหกไม่ได้แย่งแล้วตามเขากลับมาทำไมไหนบอกว่าจะไม่กลับมาฉันเชื่อก็บ้าแล้ว
โอ้โหคุณแม่นี่สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ค่ะก็หนูกับคุณแม่สนิทกันมากๆเลยค่ะคุณแม่เป็นคำปรึกษาให้หนูทุกเรื่องนะคะแล้วก็รู้สึกโชคดีมากๆค่ะที่มีคุณแม่เพราะคุณแม่จะสอนและแนะนำทุกอย่างในเรื่องการงานการเรียนแล้วก็ในวงการบันเทิงด้วยค่ะก็รู้สึกโชคดีมากค่ะที่มีคุณแม่ค่ะคุณแม่ถือว่าเป็นฮีโร่ในดวงใจของหนูเลยนะคะ
คุณแม่คือฮีโร่ในดวงใจของแพทแล้วน้องๆล่ะคะฮีโร่ในดวงใจของน้องๆคือใครส่งเรื่องราวมาแชร์กันได้ใน Facebook ดาราการ์ตูนนะคะมีรางวัลให้ด้วยค่ะติดตามรายละเอียดได้ในนี้เลย
โอ้ยเสียดายจังเลยวันนี้เวลาหมดลงแล้วแต่เรามาเจอกันอาทิตย์หน้านะคะ สวัสดีค่ะพี่แอนสวัสดีค่ะดาราการ์ตูน
สวัสดีค่ะบาย
บ๊ายบาย พบกับการเดินทางของครอบครัวกู๊ดในดาราการ์ตูนนะคะห้ามพลาดค่ะ